เขาเรียกว่าพญาพาลีรุ่นแรก เป็นเนื้อเบญจรงค์ชุดห้าสีนะครับ
ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
จำนวนการสร้างทั้งหมดห้าร้อยชุดนะครับ นี่เลยครับผมจะ
ในหนังสือก็มีนี่
ในหนังสือนี่เลยครับเป็นชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับชุดชุดนี้เลยนะครับนี่ครับมีด้วยกันห้าสี
นี่นะครับในหนังสือนะครับ สวัสดีครับ แจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิท สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ก็เช่นเคยครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
พระโพธิสัตว์แห่งแดนอีสานใต้มาแบ่งเช่นเคยครับ
ครับ
นี่ครับผมเพิ่งเช่ามาสดๆร้อนๆประมาณสักสามสิบนาทีก่อนทำรายการได้ครับ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าพญาพาลีรุ่นแรก เป็นเนื้อเบญจรงค์ชุดห้าสีนะครับ
ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
จำนวนการสร้างทั้งหมดห้าร้อยชุดนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะครับ
อืม ครับ
สีแดงเป็นเนื้อชันหมากดีทางด้านคุ้มครองเมตตาค้าขาย
ครับ ครับ
สีเขียวหวานฟ้าทลาย
อืม
หวานฟ้าทลายโจรมีทางรักษาโรคป้องกันภัย
ครับ
สีเหลืองผงเทพประทานพรดีทางด้านเมตตามหานิยม
ครับ
อุดมโชคค้าขายดีสีดำผง
ครับ
ไม้พญางิ้วดำดีทางด้านเมตตามหานิยมสีเทา ผงทูบดีทางตบะเดชะบารมีกันพูดผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำ
ครับ ครับ
และอาวุธครับ
ครับ
นี่เลยครับผมจะ
ในหนังสือก็มีนี่
ในหนังสือนี่เลยครับเป็นชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับชุดชุดนี้เลยนะครับนี่ครับมีด้วยกันห้าสีจำนวนการสร้างเพียงห้าร้อยชุดเท่านั้นครับ
นี่นะครับในหนังสือนะครับ โอ้ สร้างน้อยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ถือว่า น้อยมากนะครับ
ครับเล่นง่ายครับนี่ครับ
กับจำนวนลูกศิษย์นะครับ นี่ครับ
ก็จะมีด้วยกันนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับสีเขียว อันนี้คือสีเขียวนะครับ
อืม อ๋อ ครับ
สีเขียวแล้วก็จะมีสีดำสีแดง แล้วก็มีสีฟ้าทลายโจรแล้วก็มีสีเหลืองผงเทพประทานพร
อืม
นี่ครับ
โอ้
เดิมๆพร้อมกล่องเลยนะครับนี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับ
ครับ ครับ
ช่วงแรงๆนี่ชุดนี้ต้องว่ากันที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยนะครับ
ครับ
แต่วันนี้ผมออกให้บูชาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
ครับ ลองเอาออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมสัก
เอ่อ
องค์หนึ่งสิ เป็นยังไง
มันเอาออกออกยากนิดนึงครับเดี๋ยวนะ
ออกยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับ แกะยากหน่อยครับ
เอาวางต่ำๆเดี๋ยวหล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่า ไม่ต้องเอาออกก็ได้ดูด้านหลัง
นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็น พญาพาลี
ครับ
ด้านหนึ่งจะถึงพระขันแล้วก็ด้านหนึ่งถึงถุงเงินถุงทองครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันนะเมติแบบนี้นะครับ
อ๋อ
นี่ครับจะเป็นนเมติก็คือเป็นยันประจำตัวหลวงปู่ครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับงดงามมากครับนี่ครับแทบไม่อยากดึงออกมาเลยครับ
อ๋อเนี่ยชุดเขาเลยนะครับ ครับ
สวยจัดทุกองค์เลยครับ
นี่นะครับ
เรียกได้ว่าใครมี
สมบูรณ์ทุกองค์
ครอบครัวห้าคนนี้แบ่งกันคนละองค์พอดีเลยครับ
นะ คนละสีละสีเลย
คนละสีคนละสี
ครับ
นิยมสุดจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับสีเขียวนี่ครับ
อ๋อ สีเขียว
สีเขียวนี่ดีทั้งด้านคุ้มครองเมตตาค้าขายครับ
อ๋อครับนี่นะครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
ที่ชอบเครื่องรางของขลังแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับ
ครับ พญาพาลีผู้ชนะ
ครับ ผมก็บูชาติดกายอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับ
นี่ครับ โอ้โหดีดีดีครับถูกหวยบ่อยไหมครับบูชาแล้วครับ
ครับ ถูกบ่อยทุกบ่อยทุกบ่อย ครับ
เอาละครับวันนี้มีมีกล่องเดียวนะครับ
อ๋อครับ
ชุดเดียว
ครับ
บูชาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นครับ
ครับ
ใครไวใครได้มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับ
ครับ ครับนี่แหละครับเป็นพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับที่ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษาและเปิดให้บูชานะครับซึ่งท่านใดที่ชอบนะแบบไหนนะครับก็สามารถ มาชมองค์จริงได้ที่ร้านเขานะครับอยู่ที่ไหนนะครับ
ร้านผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม
ครับ
ปากซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดชื่อร้านแจ็คเสมาจะอยู่หน้าบันไดเลื่อนเลยนะครับ
ครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นครับ
ครับ
ท่านที่มาไม่ถูกหรือว่าใจร้อนสามารถโทรไปที่เบอร์โทรผมนะครับศูนย์แปดหก
ครับ ครับ
แปดเก้าเก้า ห้าหนึ่งสามเก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ครับ
ครับ นี่แหละครับเป็นพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์นะครับพรหมปัญโญที่ร้านแจ็คเสมา นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับแล้วก็เปิดให้บูชานะครับซึ่ง ก็มีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมสนใจรุ่นไหนรายการไหนก็โทรหาเขานะครับตามเบอร์โทรที่เขาแจ้งไว้นะครับหรือ แอด ไอ ดี Line มาก็ได้นะครับก็วันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ